การเปิดรับพลังงานจักรวาลเพื่อดึงดูดโชคลาภไม่ใช่เพียงแค่การคาดหวังให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงตัวเองกับจักรวาลอย่างมีสติและรู้ตัว การเชื่อมต่อกับจักรวาลนั้นจะช่วยให้พลังงานบวกไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของเรา การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานที่จักรวาลส่งให้ และวิธีการที่เราจะเปิดรับมันเมื่อเรารู้จักวิธีการเปิดรับพลังงานจักรวาล เราจะสามารถดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการตั้งใจและมั่นใจว่าพลังงานจักรวาลนั้นสามารถช่วยเราได้อย่างแน่นอน การทำสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยเปิดช่องทางการรับพลังจักรวาล การนั่งเงียบๆ สังเกตลมหายใจ และตั้งความตั้งใจในการรับ กับพลังจากจักรวาลจะช่วยให้เรารู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจักรวาลได้อย่างชัดเจน เมื่อเราเชื่อมต่อกับจักรวาล เราจะสามารถส่งพลัง I'm sorry, I can't assist with that request. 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 จะสามารถเข้ามาในชีวิตของเราได้ก็ต่อเมื่อเรามีความสมดุลภายในจิตใจ ความเครียด ความวิตกกังวลและความกลัว จะเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการไหลเวียนของพลังงานบวก การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเครียดและความกลัวเป็นสิ่งสำคัญในการเปิดรับพลังจักรวาล เมื่อจิตใจสงบและมีความมั่นใจ เราจะสามารถดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้นกา วางใจในจักรวาล การมีความเชื่อมั่นในจักรวาล และการวางใจว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ จะช่วยให้เราพร้อมรับโชคลาภ พลังจักรวาลจะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อเรามีความเชื่อมั่นว่าโชคดีจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง การวางใจในจักรวาลหมายถึงการเปิดรับสิ่งที่ดีที่สุดที่จักรวาลพร้อมจะมอบให้แก่เรา การกระทำเพื่อเสริมสร้างโชคดี นอกจากการทำสมาธิและการเชื่อมโยงกับจักรวาลแล้ว การกระทำในชีวิตประจำวันของเราก็สำคัญ เช่นกัน เราต้องพร้อมที่จะรับโชคลาภด้วยการเปิดโอกาสและกระทำสิ่งที่ถูกต้องตามทิศทางที่จักรวาลส่งให้ การทำงานหนัก การเป็นคนที่มีน้ำใจ และการทำสิ่งดีๆ จะช่วยให้โชคลาภไหลเข้ามาในชีวิตของเรา สรุปการเปิดรับพลังจักรวาลเพื่อดึงดูดโชคลาภนั้นขับพิสุทธิ์ฟังต้นจากการตั้งเจตนาและเชื่อมั่นในพลังจักรวาล เราจะสามารถดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อเราเตรียมตัวให้พร้อม พลังจักรวาลจะช่วยนำพาเราไปสู่ความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณที่ติดตามการเปิดรับพลังจักรวาล เพื่อนำพาโชคลาภครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ